เยอรมันเนี่ยเปิดหอดธงชาติเมืองอันโหลดหอดธงชาติอันต่างประเทศมาจากหัว เออย่างก่อน เออย่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วยแชร์นะครับช่วยแชร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่บรรยากาศข้างสนามครับสดบรรยากาศสดๆครับ
ค่ะ
ระหว่างรอแข่งขันประเภท
ค่ะ
ชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวแล้วก็คู่หญิงนะครับ วันนี้ครับ วันนี้
จอดรถ
มาคุยกันก่อนครับ วันนี้บรรยากาศสดๆข้างสนามเลยนะครับ
หมายถึงว่าการเข้าสนาม
ตอนนี้ครับ ทักทายกันได้ครับสวัสดีครับพี่ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ ทักทายกันนะครับ เมื่อคืนน่าจะแมงกัดตาตอนอาบน้ำเนี่ยแดงนะฮะเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้น้องนิดรอแข่งวันนี้ประเภทคู่หญิง วันนี้คู่หญิงเราเตะตอนค่ำนะครับ แล้วก็เดี่ยวหญิงก็เตะตอนช่วงบ่ายนะตาปือมากแข่งกี่โมงใช่ครับ ตาปือมาครับเพิ่งตื่นเมื่อกี้อะ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ เริ่มแข่งคู่แรกของไทยเราแข่ง9:30นะฮะจะเป็นประเภทเดี่ยวชายนะครับพี่อาร์ตท่าเรือจะพบกับประเทศ อะไรไม่รู้ครับ ผมจำชื่อประเทศไม่ได้นะฮะ ช่วยแชร์นะครับช่วยแชร์สวัสดีครับสวัสดีครับช่วยแชร์ด้วยครับช่วยแชร์ด้วยฮะเดี๋ยวมาคุยกันครับ มาคุยกันก่อนแข่งนะฮะเดี๋ยวผมปรับกล้องตรงๆกันสักครู่นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ตอนรักมาปักกลางใจพี่ต้นมาไลฟ์ทำให้ใจผมสั่น <laughs> จริงเหรอฮะจริงเหรอฮะอันนี้สวัสดีครับนี่เกมมะขามอยู่ด้านหลังนะฮะเกมมะขามด้านหลังครับแล้วก็โค้ชโอ๊ตครับน้องตองฮะ อันนี้น้องนิดนะครับผม KFC ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่น้องหยกจะเป็นประเภทเดี่ยวหญิงของเราครับ นี่ฮะน้องหยกฮะ นี่นะครับผม นั่นเกมมะขามเกมมะขามครับ ใครเป็น FC เกมมะขามบอกได้นะฮะ น้องพี่อาร์ตท่าเรือนั่งอยู่ด้านโน้นครับพี่อาร์ตท่าเรือนั่งรอแข่งขันนะฮะ อ๋อพาชมสนามหน่อยนะฮะได้ฮะได้ยินดีฮะยินดี สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เดี๋ยวผมพาเดินอ้อมสนามนะ สักครู่นะฮะสักครู่ผมพาเดินลอดสนามวันนี้ประเภทชายคู่กับคู่ผสมไม่มีแข่งนะครับผมเลยไลฟ์ได้นะฮะ เลยไลฟ์สดคุยกันก่อนได้นะครับ เพราะว่าของคู่ผสมกับคู่ชายจะเริ่มแข่งพรุ่งนี้นะครับผมต่างชาติจะบ่นเรื่องสนามไหม เสื้อยังมีขายอยู่ไหมไม่มีแล้วครับพี่เสื้อหมดไปแล้วฮะ เสื้อหมดไปแล้วฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศสนามสดๆเลยนะฮะก่อนที่ทำการแข่งขันนะเดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูนะฮะ นี่ฮะ เนี่ยเป็นบรรยากาศสนามแข่งขันครับอยู่ที่โดมครับตรงข้างตลาดนัดกกทเลยนะครับ เนี่ยเป็นโดมใหญ่ฮะ เนี่ยมีทั้งหมด8สนามเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ สนามวอร์มอยู่ด้านนอกนู่นไกลๆนู่นนะครับสนามวอร์มอยู่ข้างนอกนู่นเลยฮะตรงเต็นท์เลยเต็นท์ขาวๆอยู่ครับ แข่งข้างนอกแล้วน้องใช่ครับข้างในเนื่องจากข้างในหลังคา indoor เขาเรียกว่าหลังคาถล่ม <laughs> หลังคาถล่มเลยไม่ได้แข่งด้านในนะครับพี่ ใช่ครับแข่งตรงนี้ฮะแข่งที่โดมอันนี้ก็เป็นนักกีฬาต่างชาติก็เริ่มเข้ามาแล้วฮะนักกีฬาไทยก็เริ่มเข้ามาจับจองที่นั่ง เนื่องจากว่าที่นั่งค่อนข้างน้อยนิดนึงของนักกีฬานะฮะ มีประเทศในอาเซียนแข่งไหมมีครับมีพี่ มีมาเลอินโดบรูไน มี ละแวกบ้านเรามาเกือบครบนะ มีมาเลอินโดบรูไน อะไรอีกนะที่ผมไม่ได้เอ่ยมา กัมพูชา จีนญี่ปุ่น ผมไม่แน่ใจบันยิกมาไหมมาครับพี่มา รายงานนี้เงินรางวัลมีไหมถ้าแชมป์รับเท่าไหร่เงินรางวัลนี้เงินรางวัลมีฮะแต่ว่าเป็นเงินรางวัลรวมนะผมไม่รู้ว่าเงินรางวัลออกจะทั้งหมดจะเท่าไหร่นะผมไม่แน่ใจ นี่ประเทศอะไรครับเนี่ยอันนี้เป็นประเทศแข่งวันนี้ป่ะวันนี้ครับวันนี้รับรองความสนุกครับวันนี้ นี่กัมพูชาด้วยใช่ครับนี่ครับประเทศอะไรนะ คา อะไรนะ ผมไม่แน่ใจว่าคาซัคสถานหรือเปล่า เราแข่งครับสวัสดีครับพี่นายสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นายสวัสดีครับนี่ครับนี่ไลฟ์ให้สดชมให้กันสดๆเลยฮะบรรยากาศริมสนามนะฮะ นี่นะครับนี่เป็นนักกีฬาเนี่ย บัตรเข้าชมมีไหมไม่มีไม่เสียตังค์ครับชมฟรีฮะชมฟรีฮัลโหล morning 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 นี่ครับเป็น FC ของเรานะครับ เนี่ยนี่บรรยากาศสนามสดเลยเดี๋ยวผมใกล้เพลงไม่ได้นะเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวช่องเด้งเนี่ย เนี่ย นั่นก็เป็นประเภทเขามาประเภทเดี่ยวหญิงมารอแข่งเหมือนกันนะรอเชียร์ทีมไทยครับผม แต่ละทวีปคัดเลือกมาเปล่าไม่ใช่ครับไม่แต่ละทวีปไม่ได้คัดเลือกมานะครับเป็นเขาเรียกว่า เหมือนตอนนี้ยังเป็นลักษณะว่า ชิงแชมป์โลกแต่ว่าไม่มีการคัดทวีปนะฮะเนื่องจากใครส่งเข้ามาแข่งแต่ว่าแต่ละประเทศส่งเข้ามาแข่งได้เลยครับแต่ว่าอนาคตผมว่ามีการคัดทวีปแน่นอนครับผมว่านะเพราะว่า มันจะเยอะมากขึ้นครับ อันนี้ประเทศปากีสถานนะเนี่ยครับเนี่ยปากีสถานอยู่นี่นะฮะ สนามที่ไหนตอนนี้สนามอยู่ที่อินดอร์อยู่ที่หัวหมากครับกกทครับผมการกีฬาแห่งประเทศไทยเลยฮะ ใช่คนที่เหรียญทอง ชายเดี่ยวซีเกมเปล่าใช่ครับใช่ครับมาครับมาคนนั้นมาฮะคนนั้นมาครับ คุณต้นแข่งกี่โมงวันนี้ของต้นไม่ได้แข่งครับแต่ว่าพี่อาร์ตท่าเรือแข่งชายเดี่ยวครับแล้วก็หญิงเดี่ยววันนี้มีชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวแล้วก็คู่หญิงนะครับส่วนชายคู่กับคู่ผสมของต้นแข่งพรุ่งนี้นะครับผม เริ่มพรุ่งนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศสนามครับรอบๆสนามครับ นักกีฬาก็เริ่มเข้ามาครับเพราะเนื่องจากคู่แรกของเราเริ่ม9 โมงนะ เนี่ยนักกีฬา คู่แรกของเราเริ่ม9 โมงนะครับแต่ว่าพี่อาร์ตท่าเรือจะเป็นแข่งคู่2ในสนามที่2ครับ เนี่ยครับอันนี้พี่โน่ของเรานะพี่โน่ อันนี้โค้ชโอ๊ตครับโค้ชโอ๊ตนั่งใส่แว่นครับเพราะว่าแดดร้อนครับเหมือนที่ดูไบแล้วฮะแดดร้อนมากฮะ วันนี้ทีมไทยแข่งไหมแข่งครับแข่ง
แม่นยามแนมผู้สาวเขาบ่
<laughs> โค้ชบอกว่าซ่อนสายตานิดนึงนะฮะ อันนี้นะนักกีฬาชายเดี่ยวของเรานะฮะ เป็นไงครับวันนี้เดี๋ยวผมสัมภาษณ์นักกีฬาชายเดี่ยวนะวันนี้สภาพเป็นไงบ้างครับผมชายเดี่ยวเราวันนี้พร้อมไหมฮะ
โอ้ยกับร้านปืนเลยเนาะ
โอ้กระล้านเปิดแล้วเนาะครับ FC ท่านไหน เอามาโอนค่าน้ำให้อาท่าเรือได้ครับผมถ้าเสิร์ฟไม่ข้ามลูกหนึ่งกินแบนกระปุกหนึ่งนะฮะ
กำลังมาขอวิชาอยู่ครับตอนนี้
เอาเนี่ย
มาดูวิชา
นะครับ มาดูวิชานะครับ
จากคนแก่ซ้ายเชียงใหม่ครับ
จากสายเชียงใหม่นะฮะนี่ครับ ยิงตรงมาแล้วครับผม
นายสนามครับ
นี่ครับพญาท่าเรือเราแข่ง 9:30 นะฮะ นี่ครับนอนรอแข่งนะนี่ก็ คนก็เริ่มเข้ามาครับส่วนด้านนอกเป็นสนามวอร์มคนจะอยู่สนามนู้นส่วนมากครับเพราะว่าเริ่มวอร์มกันแล้วฮะ นอกแต่ผมจะพาเดินไปนะสนามด้านนอก
ตัวต้นยังวะ
ไปไหน เอากันเลยครับอันนี้เป็นสนามข้างในนะฮะสู้ๆทำเต็มที่ก็พอใช่ครับเต็มที่ครับสู้ๆครับขอบคุณครับ นี่ครับอันนี้เป็นบรรยากาศสนามครับแดดส่องแต่วันนี้โชคดีหน่อยนึงไม่มีลมนะเนื่องจากเมื่อวานมีลมช่วงเช้านะฮะ เมื่อวานช่วงเช้ามีลมฮะ อันนี้บรรยากาศสนามแข่งนะส่วนสนามวอร์มเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูสนามวอร์มนะฮะ อันนี้ก็เป็นนักกีฬานะฮะ นี่ครับถ้าท่านใดสะดวกเรามีสมาคมเตะบอลแบบจริงจังไหมมีฮะมีฮะมีขอให้คุณอาชนะนะครับขอบพระคุณครับเนี่ยครับเป็นทีมงานเทคบอลเลยนะของเทคบอลโลกมาเลยมาแล้วนะ เนี่ยผมก็จะพาเดินไปดูสนามซ้อมนะ สวัสดีครับ นี่แอดมินของเรานะฮะ แอดมินของเรานะแอดมินอาร์ครับ เนี่ยฮะ ลมมีผล
ต้นแข่งวันไหนครับ
ของผมเริ่มพรุ่งนี้ครับอันนี้คู่ชายกับคู่ผสม
วันนี้ชายเดียวหญิงเดียวแล้วก็
เดี่ยวหญิงเดี่ยว ผู้หญิง
วันนี้ครับ
ครับ เนี่ย แอดมินปามี่ก็มานะเนี่ยอยู่เนี่ยหมดครับ ฮัลโหลฮัลโหล morning สวัสดีครับ นี่กรรมการไทยของเรานะฮะนี่ครับสวัสดีครับ Good morning ฮะนี่กรรมการไทยของเรานะฮะ Good morning teacher <laughs> นี่กรรมการไทยของเราก็มาครับมาดู ลาดราวเนี่ยเป็นนักกีฬา แต่ละประเทศนะฮะ ส่วนมากเขาจะมาอยู่ด้านนอกนะเพราะเนื่องจากสนามวอร์มอยู่ด้านนอกนะ นี่ครับผมพามาเดินดูสนามวอร์มครับ ลมมีผลมากครับมีผลมาก ลมมีผลมากๆนะฮะ อันนี้นักกีฬาของเรานะครับ ไฮสวัสดีครับ เนี่ยเดี๋ยวผมมาพามาดูสนามด้านนอกกันนะ ฮัลโหล สลามอะลัยกุม
Hey, how are you?
Yeah, I'm fine, thank you. And you?
Good.
Yeah, good.
ไล่ไล่ไล่
ไล่ไล่ไล่ yeah นี่มาเลเซียครับมาเลเซียมาเลเซียครับไม่ใครถามหานี่มาเลเซียมาแล้วเนี่ย yeah นี่มาเลเซียครับมาเลเซีย Man single อ่ะ
เนี่ย
Man single อ่ะ table
เดี๋ยวมา
table four อ๋อ table four โต๊ะสี่ฮะโต๊ะสี่โต๊ะสี่ครับ โอเค table four นะอันนี้ เนี่ยนี่เป็นสนามวอร์มครับ นี่ครับแดดเปรี้ยงฮะสนามวอร์มเห็นเงาไหมฮะเห็นเงาไหมฮะ นี่ครับนี่เป็นอินเดียนะฮะอินเดีย อันนี้มีหลายประเทศนะฮะมีหลายประเทศ อันนี้สีเหลืองนี่น่าจะไนจีเรียนะผมถ้าผมดูเดาไม่ผิดนะ นี่ไนจีเรียนะน่าจะใช่นะ ครับ มาเยอะครับมาเยอะ กาหน้าก็มีนะ แอลจีเรียก็มานะฮะมาเยอะฮะมาเยอะ นี่ครับบรรยากาศวอร์มนะฮะนี่คือสนามวอร์มด้านนอกนะฮะ อันนี้คนยังน้อยอยู่เพราะเนื่องจากเป็นประเภทเดี่ยวนะถ้าเป็นประเภทคู่นี้คนจะวอร์มเยอะกว่านี้นะ สนามซ้อมมีกี่สนามสนามซ้อมมี6สนามครับ สนามซ้อมมี6สนาม6สนามด้านนอกครับกลางแจ้งครับสนามซ้อม ถ้าใครแข่งตอนเที่ยงก็วอร์มตอนเที่ยงนะฮะตายครับผมว่าผมบอกคำเดียว เงาแดดนะฮะ นี่เป็นบริเวณสนามด้านนอกครับสนามวอร์มด้านนอกครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกกองเชียร์ทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดสะดวกมาที่สนามได้เลยครับถ้าไม่สะดวกก็ดูไลฟ์สดผ่านช่อง ต้นรัชนาวีได้นะฮะ นี่ครับ นักกีฬามาเชียร์วอร์มอยู่นะฮะ โต๊ะ4นะฮะ นี่ก็อินโดนีเซียก็มานะฮะอินโดนีเซียอยู่โต๊ะนู้นนะฮะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ อันนี้เบลเยียมมาเนี่ยน่าใช่ฮะน่าใช่ ในทีมเขมรเดี๋ยวใจเย็นฮะใจเย็นของเขาน่าจะ โต๊ะนู้นอยู่ไกลๆนู้นนะผมมองเห็นเสื้อสีส้มนู้นนะสีส้มนู้นนะ เห็นไหมสีส้มนู้นตรงนู้นนะเนี่ยปลายนิ้วผมนู้นนะนู้นนะนู้นนะปลายนิ้วผมนะ สนามวอร์มกว้างจัดใช่ครับสนามมีกี่วันครับตอบหน่อยอ๋อที่ indoor นี่มี3วันครับ29 30 1นะครับผมแล้วก็ส่วนวันที่2ที่3อยู่ที่หนองจอกอยู่ที่อารีนาบางกอกหนองจอกนะครับ วันที่2ที่3ครับแข่งที่นู่นนะฮะ ใครแข่งกี่โมงครับวันนี้ของคู่ไทยคู่แรกประเดิม 9:30 นนะเวลาสวยฮะ ที่อาท่าเรือนะฮะประเภทเดี่ยวชายนะฮะ 9:30 นครับ นี่ครับก็จะเป็นบริเวณรอบๆสนามนะครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆสนามสดๆเลยฮะตอนนี้ฮะ นี่ก็เป็นรถขายของมีขายไอติมนะฮะ ขายไอติมขายกาแฟหรือเปล่าผมไม่แน่ใจลอตเตอรี่ก็มีนะเนี่ยครับใครสนใจลอตเตอรี่นะ เดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมพาไปดูอยากดูใช่ไหม เนี่ยไอติมนะเดี๋ยวผมพาไปดูผมพาเดินอ้อมเนียนๆไป นะครับนักกีฬาเราก็ไม่แอบซื้อกาแฟนะฮะ ข้าวก็มีนะฮะมาที่นี่ ที่นี่ก็มีข้าวทีมเห็นชนะเกมชายเดี่ยวอยู่ไหนอยากเห็นนี่ฮะเนี่ยผมกำลังจะพาเดินไปดูนะใจเย็นฮะนี่ครับเขาวอร์มอยู่ฮะเขาวอร์มอยู่ นี่ครับ นี่เป็นพิซซ่าก็มีนะฮะโอ้โหของกินเยอะมาก นี่ผมจะพาไปดูกัมพูชาที่เดี่ยวชายนะฮะที่กัมพูชาที่ซีเกมนะฮะ ซึ่งเขาเป็นแชมป์นะฮะ ยังไงผมจะพาเดินลัดมาฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยครับหรือว่าหัวหมากนั่นเองฮะตอนนี้เราอยู่ที่หัวหมากครับผม จะแข่งที่นี่3วันครับ29 30แล้วก็วันที่1นะฮะที่หัวหมากนะครับ นี่ครับนี่ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ผมนะช่วยแชร์ผมด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ เนี่ย นี่ อันนี้ กัมพูชาครับกัมพูชาเดี่ยวชายนะฮะนี่ครับอยู่นี่ฮะ ดูถ่ายทอดสดดูถ่ายทอดตอนแข่งในช่องไหนบ้างครับถ้าโต๊ะ1โต๊ะ2นี่ได้ทางช่องโมโนครับแอปโมโนแม็กนะฮะแล้วก็ช่องเทคทีวีเทคทีวีจะเป็นโต๊ะที่2นะฮะส่วนโต๊ะ1จะเป็นโมโนแม็กนะฮะ ส่วน3 3 4 5 6 7 8นี้ น่าจะผ่านไลฟ์สดอย่างเดียวนะฮะไลฟ์สด นี่ครับอันนี้เดี่ยวชายนะฮะ สร้างสถานใหม่ๆของเทคบอลให้ชาวโลกได้รู้ไปเลยว่าครับ ไม่แชมป์ไม่ว่าอยากให้ใครเป็นรู้จักยินดีครับยินดีมากๆครับผมขอบพระคุณมากๆครับผม เนี่ยอันนี้เดี่ยวชายนะอันนั้นฝั่งนู้นบูไนนะฮะฝั่งนู้นเสื้อสีขาวฝั่งนู้นวอร์มอยู่บูไนนะฮะ อันนี้กัมพูชานะฮะ เสื้อสีแดงนะกำลังวอร์มนะส่วนเดินมานู่นเป็นจีนฮะจีน มาเยอะครับมาเยอะ แล้ว นี่ครับ นี่กัมพูชาครับกัมพูชา อันนั้นอาร์เจนตินาก็มานะ อาร์เจนตินามานะครับยืนยืดขาอยู่บนโต๊ะนั่นเองครับอาร์เจนตินา มาเยอะครับมาเยอะ นี่กำลังวอร์มอยู่ครับเดี๋ยวเริ่มคู่แรก9 โมงนะ เริ่มคู่แรก9 โมงใครจะดูคู่ไหนพิมพ์มาบอกผมหน่อยเดี๋ยวผมจะได้ไปไลฟ์ให้ยกเว้นโต๊ะ1กับโต๊ะ2นะใครจะดูคู่ไหน เพราะว่าอยากดูทีมชาติอะไรเดี๋ยวผมจะนั้นให้ถ้าใครเยอะที่สุดผมจะไปไลฟ์ให้ครับ เพราะว่าโต๊ะ1โต๊ะ2ไม่สามารถไลฟ์ได้นะผมว่าน่าจะผ่านช่อง แอปโมโนแม็กกับช่องเทคทีวีของเขาติดลิขสิทธิ์ของเขานะแต่โต๊ะ3 4 5 6 7 8นี้ไลฟ์ได้ สู้ๆครับคุณต้นเป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ เพราะผมไม่เห็นหัวใจนะใครกดหัวใจกดไลค์ผมไม่เห็นนะเพราะว่า ผมไลฟ์ผ่านแอปอะไรเนี่ยนะอะไร PRISMLive เนี่ยมันเลยผมเลยไม่เห็น ถ้าไลฟ์ผ่านเฟซอย่างเดียวผมเห็นหรือว่าไลฟ์ผ่านยูทูบอย่างเดียวผมเห็นนะแต่ว่านี่ผมไลฟ์สองช่องทางเลยนะครับผม อยากดูทีมไทยแข่งเหรอ เน้นๆเลยนะฮังการีครับ <laughs> ฮังการีผมยังไม่เห็นนะเพราะว่าเขาเป็นมือวางเขาจะแข่งช่วงบ่าย ไม่ใช่ช่วงบ่ายช่วงสายๆอะ ว่าเขาเป็นมือวางเขาจะมีวางมือ1 ถึง 8ของโลกเขาจะให้แข่งสายๆหน่อยครับ
เด็กครับต้น
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นกรรมการมาจากต่างประเทศครับพี่วานนี่ครับพี่สวัสดีครับอันนี้
ครับ ครับ ฝากดูแลผมด้วยนะครับ
กรรมการมาจากต่างประเทศนะครับผมพูดไทยไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะเพราะว่าเรา เนี่ยครับนี่กรรมพี่วานครับพี่วานสุดรองแล้วนะฮะพี่อาร์เตะตัวไหนพี่อาร์เตะตัว2ฮะ อันนี้กรรมการนัดนะฮะกรรมการนัดจากประเทศไทย
เหมือนว่าแต่งตัวไปเที่ยวเนาะ
เหมือนตุ๊กตุ๊กเที่ยวที่ไหนโอ้ชิลมากเลยอะกรรมการแต่งตัวเท่มากฮะกรรมการ รอจัด
เรา
นักกีฬาฮัลโหล Hi Hello Hello welcome to Thailand Hello welcome to Thailand yeah นี่นักกีฬาแล้วครับแข่งที่ไหนครับตอนนี้เราอยู่ที่ การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่าหัวหมากนี่นะครับ เนี่ยประเภทเดี่ยวชายนะฮะเขากำลังจะลงทำการแข่งขันนะเดี๋ยวเราต้องเดินแทรกเข้าไปข้างในก่อน เพราะถ้าเราไม่เดินแทรกเราเข้าไม่ได้ครับ อ๋อนั่นทีมนั่นเสื้อสีนั่นแคมารูนนะ เราต้องเดินแทรกเข้าไปกัน ครับ ครับผมครับ อันนี้โต๊ะหนึ่งนะอันนี้หนึ่งอันนี้โต๊ะสองฮะนี่พี่อาร์ตจะแข่งโต๊ะนี้นะฮะโต๊ะสามด้านนู้นนะฮะ เนี่ย นี่เป็นทีมงานของไทยแล้วนะฮะ ทีมงานของเรา สู้ๆครับคุณต้นขอบคุณมากครับผมอันนี้เป็นที่นั่งมีครับที่นั่งมีเยอะเลยฮะ แต่ว่าเนื่องจากสถานที่นั้นผมว่ากลางวันน่าจะร้อนนะแต่ว่ามันเป็นหน้าหนาวอยู่ฮะแต่ว่าแดดร้อนแน่นอน เนี่ยเป็นซุ้มคนไทยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่โต๊ะ1 2 1 3 5โต๊ะ5ดีกว่าโต๊ะนี้คนนี้เล่นดีคนนี้คนสีดำนี่เล่นดีมาก คนสีดำนี่เล่นดีครับเนี่ย คนนี้เล่นดีคนนี้เดียวดีมากเนี่ยคนดำๆเนี่ยครับ คนนี้ดีครับคนนี้ดี เอาคนนี้อยู่ในสายตาผมแล้วครับผม ติดต้นตอนนี้สนามเรียบร้อยดีไหมครับเห็นไล่ผ่านไม่รู้อ๋อตอนนี้เกาหลีน่าจะเก่งนะน่าจะใช้ได้ครับ
แต่ก่อนต้นเดชไม่เคยมีเฟซบุ๊กนะตั้งแต่ติดเทคบอลมานี้สร้างเฟซบุ๊กเองไงทำ
เล่นไม่เป็นเลยตอนก่อนครับ
ทุกวันนี้ติดเหมือนขนมนะ แกะไม่ออก
เนี่ยนี่นักกีฬาแล้ว ฮัลโหล เนี่ย
Hey, Jovi. Jovi.
อันนี้พี่สอรศักดิ์แล้วนะฮะ แอดมินสอฮะแอดมินสอ รู้จัก สอซ้ายทางด่วนนะฮะกางเกงมะขามซ้ายพายฮักนะฮะ สอสู้ๆนะคะขอได้แชมป์ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับ เข้าชมฟรีไหมเข้าชมฟรีฮะเข้าชมน่าจะฟรีนะ ผมไม่เห็นเขาเก็บบัตรนะหน้าฟรีครับฟรี อันนี้ตากล้องสุดหล่อละตากล้องสุดหล่อ อันนี้ เนี่ยอันนี้สนามที่5นะอันนี้สนามที่5ครับผมอันนี้สนามที่3นี่สนามที่1ฝั่งนี้จะเป็นเลขคี่นะ135 1357นะฮะฝั่งนู้นเป็น2468นะฮะ อันนี้ก็เป็นเดี่ยวดีฮะอันนี้ก็เดี่ยวดีฮะอันนี้คือระดับต้นๆของโลกเหมือนกันครับคนนี้ฮะ เนี่ย อันนี้ เช็คหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะใช่เช็คหรือเปล่า อันนี้ก็เล่นดีครับตรงนี้เล่นดี นี่เป็นบรรยากาศสดๆสนามเลยนะฮะ ติดขอบสนามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมนะครับผม กดแชร์ผมด้วยยิ่งดีมากๆเป็นขอบพระคุณมากๆเลยครับผม เดี๋ยวสักครู่นะ พรุ่งนี้ คู่แข่งพรุ่งนี้ปะใช่ครับคู่ชายแข่งพรุ่งนี้ครับคู่ชายคู่ผสมแข่งพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้มีคู่หญิงนะครับวันนี้ สักครู่นะผมจะตั้งกล้องไว้นะแต่สักครู่นะ สักครู่นะฮะสักครู่นะฮะ เนี่ย ก็ตัวโน้เอาเป๋าให้นะเป๋าหลังเก้าอี้สีดำอ่ะ โอ้ใส่ในเอา พูด นั่นแหละ อันนี้พี่โน่ครับพี่โน่กระเป๋ามาผมขอบคุณมากนะพี่โน่จะมีเรื่องกับผมครับเมื่อกี้ครับ
เดี๋ยวจะไปบอลเป็นเพื่อนกับพี่อาร์ตก่อน
โอเค บอกให้เหงื่อออกเลยนะ
ครับพี่อาร์ตคู่สอง
โอเคพี่คู่สอง สนามสองโต๊ะสองครับ อันนี้โค้ชแนนของเรานะฮะอันนี้โค้ชแนนของเราเองนะฮะ ครับพี่ต้นพี่อาร์ตเสิร์ฟแม่นขึ้นไหมครับสำหรับพี่ต้นคิดว่าอย่างไรตอนนี้แข่งที่ไหนล่ะครับ แข่งที่ไหนล่ะครับตอนนี้เราอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยที่หัวหมากครับหรือว่าเขตบางกะปิที่นี่ครับอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนี่แหละครับผม แต่ว่าเราแข่งในโดมนะเราไม่ได้แข่งในอินดอร์นะครับ ใครสะดวกที่ไหนเข้ามาใครสะดวกมีเวลาว่างเข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับผม นี่ยังเป็นทำการวอร์มอยู่นะฮะ สนามนี้ก็ดี ใช่ครับเนี่ยสนามนี้ก็ดีกำลังวอร์มอยู่นะสนามนี้ฮะ เจอซ้ายผ่านตลอด ซ้ายผ่านตลอดนะฮะ เดี๋ยวเรา จะสลับไปที่นี่ เนี่ย ไปไลฟ์พี่อาร์ตวอร์มครับโอเคได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับจัดให้ ซ้ายผ่านตลอดใช่ไหมฮะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์พี่อาร์ตวอร์มนะเดี๋ยวผมจัดให้ครับผมเดี๋ยวตอนนี้พี่อาร์ตกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะฮะ ตอนนี้พี่อาร์ตกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะเดี๋ยวผมพากำลังทำการเปลี่ยนชุดอยู่นะเดี๋ยวผมพาไปไลฟ์ พี่อาร์ตวอร์มนะอันนั้นเจอกับมาเลเซียนะมาเลเซียโต๊ะที่3นะฮะ สนามดูเล็กมากเลยใช่ครับมีเด็กเก็บบอลไหมอ่ะเหนื่อยตอนเก็บบอลผมไม่แน่ใจว่ามีเด็กเก็บบอลหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าไม่มีก็คือเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าโต๊ะไอ้สนามแคบมากแล้ว เราก็เตะทีก็เด้งข้ามหัว นี่เป็นประเภทเดียวรอบแรกแสงแดดเข้าตาไม่มีครับเข้าตาแน่นอนครับแดดแยงตาแน่นอนครับผม ตอนมาเลเซียแข่งแล้วเอาเรื่องใช่ครับมาเลเซียแข่งมาเลเซียเจอคู่นี้นะฮะมาเลเซียเจอคู่นี้นะ ให้ผมเข้าไลฟ์ใหม่ไหมครับผมเดี๋ยวผมจะไลฟ์เป็นแนวนอนให้ผมเข้าไลฟ์ใหม่ไหมฮะ แต่ถ้าให้ผมเข้าไลฟ์ใหม่พิมพ์มาบอกผมหน่อยว่าให้เข้าไลฟ์ใหม่ เพราะว่าตอนนี้ผมตั้งเป็นแนวตั้งอยู่มันกลับไปแนวนอนไม่ได้ ต้องออกจากไลฟ์ก่อนถึงเข้าใหม่ เอาไงฮะเอาไหมฮะเอาไงฮะเอาไงฮะ ให้ผมออกจากไลฟ์ก่อนไหมครับ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับคอมเมนต์มาบอกผมหน่อย บอกผมหน่อยถ้าอันนั้นผมจะได้ออกจากไลฟ์แล้วก็อันนั้นให้ใหม่ จะได้ดูกว้างๆใช่ครับใช่ครับจะได้ดูกว้างๆครับผมออกใหม่ครับโอเคครับออกงั้นผมออกใหม่นะอย่าหนีกันไปไหนนะกดไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมออกใหม่แล้วผมจะเข้ามาใหม่นะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวครับประมาณ2 นาทีโอเคนะครับ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมเข้าใหม่ผมเข้าใหม่ครับผมฝากบอกต่อด้วยนะครับเดี๋ยวผมเข้าใหม่นะฮะ